อ้าวเสียดดีพี่น้องเนาะแปลว่ารถเสียรถยังกันนี่เด้พี่น้องเลยออกดีดีประเทศไทยพี่น้องเลยไม่ได้รถเสียรถยังก็มีป้ายโฆษณาแจ้งเตือนเนาะอันนี่มีจอยอลีดีแจ้งเตือนเลยรถเสียข้างหน้าเออบางหนึ่งช่องทางการ แบบเพิ่นทั้นสมัยดีแบบง่ายๆพี่น้องเลยเพินมารถเสียรถยังก็มีป้ายแบบว่าแจ้งเตือนด้วยให้ผู้ขับขี่แบบว่าัทราบนะพี่น้องในการเดินทางเนาะสุดยอดสุดยอดองหงุดยอดจริงๆประเทศไทย สบายดีสบายดีสําหรับบัสดีครับผมเนาะกลับมาพบมาพ่อก็มาอยู่กับสองยูทูบเบลอกระลาไตยดีเด้อเนาะครับพี่น้องก็คือวันนี้ครับพี่น้องเนาะบอาเอื้อทึงประทับใจดีพี่น้องเนาะที่เห็นสิ่งนี้อยู่ที่ประเทศไทยนะพี่น้องว่าจะเป็นยังเนาะก่อนอื่นก่อนเขามาผ้าสมเบ้อกับฝากในเด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกําลังใจทั้งสองยูทูบเบลอกระลาไตเด้อเอาละครับพี่น้องว่าจะเป็นยังเนาะพร้อมแล้วเขาไปเบิ่งสิ่งนี้ด้วยว่าจะเป็นจะได้เนาะพร้อมแล้วไปเบิ่งงกัันนนเเลยครบพี้อาะ

การแจงเตือนนิดอื่นด้วยบ่มีแต่แบบว่าขัารถติดกับรถติดด้วยบ่รถอะไรครับเขาแจ้งมันจะไหนรถเสียข้างหน้าอย่างวะรถเสียข้างหน้า khoảng nền sông thảm cảng Hai bên đây đi. À, đi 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 nó Cái bát rất xe rất nhanh cái này để vì nó không đi. đi vào thiệt Mấy nó xe cái mì phải có sẵn chạy cho đi, đi chạy รถเสียข้างหน้าออบางหนึ่งช่องทางการแบบเพิ่นท่านสมัยดี้บอง่ายๆพี่น้องเลยท่านมารถเสียรดยังก็มีป้ายแบบว่าแ,บบาแจ้งเตือนด้วยให้ผู้ขับขี่แบบว่าหับสาบนะพี่น้องในการเดินทางเนาะสุดยอดสุดยอดเองเย ยอดจริงๆประเทศไทยรถสีข้างหน้าขีดขวางหนึ่งสองทางการเจอเตื่นทันสมัยดีหรอเนีย FC มีความคิเ็นจะได้ก็สามารถคอมเมตนมาเลยพี่นหรอเนาะเพือ่อแลกเปลี่ยนความหูวเสร่งกันด้กันเนาะ ว่าเราจะเป็นคนมาตกเบ็ดพี่น้องเนาะคนมาตกเบ็ดเดี๋ยวจะเทศไทยแจ้งเหตุฉุกเฉิญท่านสมัย่ดีแบบนี้ก็หูวโตพี่น้องเอ้ยแบบบะหูวโตเนาะออาไว้ได้ขับขี่รถกับหัโตแบบว่ามีป้ายมียางแจ้งเตือนเอลีดีแบบนี้ สุดยอดอดีๆท่านสมัยดีประเทศไทยลำหนดีพี่น้องเนาะขักขัก,ขกเนาะเมื่อก็กำลังเคยเห็นพี่น้องเนะาะอ๋อหวานเหมือนเมื่อกันคือฝัดธนตธิสุดยอดสุดยอดมีไฟ LED แจง้งเตือนหูพับขี่หรือว่าถามว่ารถติดพี่น้องเนาะก๋าหูทั้งหนาเนะาะถามว่ามีการเกิดเหตุรถชนรถยัดดงก๋าหูแบบว่า,บาแบบนี้เนาะมีจอ LED แจงในห้องอ่ะทั้งหนาเนาะสุดยอดดีๆพี่นอ้องเลยทันสมัยดีๆมีกล่องมียางอีกในการเดินทางเหมือนกันเนาะมาเนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วพี่น,อน้องเนาะขี่รถคลิกามากกับ่าวตา้ามันฝนตกวันนี้ก็วันอากาศก็จะคึคื่อนๆก็นหน่อยยามแดงว่าจะขับ ่ยวกันเงาเกินปและบเงางกินสั์ส้ว่าจริงเขาบ่ได้หรอพัหลดลายดีกว่าตนาดนามเด่แล้วจหลดลายดีหรอไปเดินทาครับเพินก็เดิมเมื่อหลังลาเมื่อเอามาตกปลามาลายก็จาเปคนมาตกปลาเอ็มบอยมั้

Ừ. Đây có vườn phân thầy đó, vườn thầy tốt phá đó Đây mà vườn tốt กับถนนมเตเวว์วันนี้รถติดฝนตกฝนมาตกปาา่าอะไรเป็นฝนไม่ตกปาลาก็ิววด,ดีอ่ะฝนตกรถเบร์รถติดรถติดเดินขึดด้ไปก็จะหาวรติด,ดเป็นจอีรัมเลย 了、well. ก่อนแห้งนะเนี่ยพี่น้องพี่น้องตอนนี้หลังจากมาได้ส่งปลาเนาะกัจิไปิส่งกับเขาขาเขาพี่น้องลังจากมาันส่งปลาก็าไม่เห็นเบียดต่ออยู่อ่างปลาคือเขาคนมาตกปลาพียบเลยวันนี้พี่ก็โตกแหงวะ คนเมื่อน้ำเน,นี่ยวันนี้โอ้คนมาหลายแล้วโอ้ลดไลายัวซื้อเฮ้ยนำข้องทอดพี่บ่ะีนี้น้อยนะโอ้น้าดิขึ้นเนาะในบ่อเนาะน้องพี่น้อ,นนองตอนนี้วะก็มาห,หมัวทองเนาะหลังจากมาได้ทรงปลาแล้วก็ทรงกับเขาเย็นเบียก์ยั่วปลาแล้วนะพี่น้อง จะจ้านายก็จะพยาาอับน้ำนะพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็คัมละแต่เมื่อไงพี่น้องน้องละเอียดงานบางอย่างก็เมื่อยเอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิบวิมีอย่างไรเด้อก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปบ่เออเนี่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อขอกล่าวขมาาสวัสดีบ๊ายบๆบอกกันใหม่เด้อพี่น้อาพี่น้อง